เร่งประมาณประมาณนี้เลย ก็ไม่ได้เร่งเยอะนะ ตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้ใช้แต่ก่อนใช้อยู่ ก็เลยใช้แค่นี้ก็พอนะ เติดเร่งนิดเดียวดังแรงมากนะ จนแบบยังไง <laughs> ไม่รู้จะพูดว่ายังไงดี นี้ก็เลยจะเอามาต่อเครื่องมิกเหมือนเดิมพอๆเท่ากันเลยนะความแรงความเสียงเนี่ย ถ้าตัว มิกตัวเล็กก็จะนุ่มนิดนึงก็นุ่มกว่าตัวใหญ่เครื่องใหญ่นะ ตัวนี้ก็จะมี power อยู่ในตัวด้วยนะ ตัวนี้ระบบ รุ่นนี้ยี่ห้อนี้บอกได้เลยว่าทนดีแน่นอน ดีเยี่ยมเลยนะ ยี่ห้อนี้นี่นี่ นี่ดูได้ไหมดูได้เลยนี่ยี่ห้อนี้ นี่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 เห็นไหมยี่ห้อ เสียงดีแน่นอนนะ ก็ตัวพวกระบบนี้มันจะซับซ้อน มันจะมีระบบเห็นไหมที่เขียนว่าปิดเปิด yes one ไอ้ no yes no เนี่ย no หมายถึงตัวนี้หมายถึงก็แปลถ้าแปลเป็นตัวนี้ปิดตัวนี้เปิดนะ ตัวนี้มันจะเป็นระบบเสียงระบบสามมิตินะ ก็จะทำให้ อ่าเสียงดีกว่าเดิมนะเสียงดีกว่าเดิม ตัวนี้ก็จะเป็นตัว volume เร่งให้อ่าเสียงชัดกว่าเดิมนะกลางหรือแซกนะก็จะออกชัด ก็จะช่วยได้ นี้ก็ไม่ได้เร่งนะนี่เบส ตัวนี้กลางกลางแซกนะตัวนี้กลางแซก นี่ซ้ายขวานะ บอกได้เลยว่ามิกยี่ห้อนี้ ใช้ดีนะ ใครที่หาอยู่หาเลยนะคืนนี้ ถ้าไม่ทันคืนนี้เดี๋ยวหมดก่อนไม่รู้ด้วยนะนี่ ถามว่ามีไหมที่อ่าร้าน เราก็ต้องไปเช็ค หรือยี่ห้ออื่นก็ได้ถ้ามีเป็นแบบเนี้ย สี่มิติห้ามิติเงี้ยสามมิติเงี้ยได้นะ ก็จะ อ่าจะดีกว่าเดิมนะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวไลฟ์ไปใหม่นะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ก็อ่าแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยว ไลฟ์ไปใหม่ รีวิวใหม่นะ สวัสดีนะครับนะคะ